สวัสดีค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ดิฉันจะได้มาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่ามหาลัยแม่ฟ้าหลวงได้ตั้งอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมกับการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมของภาคเหนือ ภาคเหนือเรามีวัฒนธรรมที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะวัฒนธรรมทางด้านล้านนาของประเทศไทยนะคะ แม่ฟ้าหลวงเราเป็นพันธกิจหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำนุบำรุงวัฒนธรรมของล้านนานี้ให้ได้นะคะ อันนี้เป็นที่มาของทุนวัฒนธรรมของท่านรองศาสตราจารย์ดร.พลวัฒน์ประภัสทองนะคะ ที่พยายามจะพลิกฟื้นศิลปวัฒนธรรมของล้านนาให้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่มหาวิทยาลัยจะต้องมุ่งหน้าและเดินหน้าต่อไปเพื่อสนับสนุนท่านรองศาสตราจารย์ดร.พลวัฒน์ประภัสทองให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีให้ได้ค่ะ การทำนุบำรุงรักษาศิลปวัฒนธรรมของท่านอาจารย์พลวัฒน์ได้นำไปสู่การพลิกฟื้นเชียงรายสู่เมืองสร้างสรรค์แห่งการออกแบบหรือที่เรียกว่า City of Design และได้รับการรับรองโดย UNESCO ค่ะ
มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนทุนทางวัฒนธรรมตั้งแต่เริ่มต้นการจัดตั้งมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจัดตั้งขึ้นเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในอันที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของกลุ่มคนชาติพันธุ์ต่างๆ ศิลปวัฒนธรรมในลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนเนี่ยเป็นปณิธานที่เริ่มต้นตั้งแต่การจัดตั้งมาแล้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้เริ่มต้นการทำพิพิธภัณฑ์อารยธรรมลุ่มน้ำโขงขึ้นมาเพื่อขับเคลื่อนวิถีชีวิตชาติพันธุ์ให้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ที่กำลังอ่อนแรงลง ให้กลับฟื้นคืนมีชีวิตชีวาขึ้นมาโดยมีพลังในการขับเคลื่อนทางอารยธรรมของตนเอง มีสิทธิ์ในสินทรัพย์ทางวัฒนธรรม แล้วก็เป็นแห่งอารยธรรมที่สำคัญของอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงต่อไป พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยได้เริ่มต้นเป็นการอนุรักษ์ แล้วก็ เราพัฒนาต่อมาเรามีงานวิจัยขึ้นมาจำนวนมากในการพัฒนาเมืองต่างๆ และกลุ่มคนต่างๆให้ ฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นอกจากการวิจัยแล้วเราได้ ทำ สร้าง innovation ขึ้นมาให้กลุ่มคนต่างๆเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาให้กลายเป็น Creative แม่โขงขึ้นมา
สวัสดีเจ้านี่เป็นตัวแทนของวิสาหกิจชุมชนนั่นหัตถศิลป์เจียงแสนนะเจ้าเนาะ กลุ่มวิสาหกิจของเรานี่ก็เริ่มมาจาก คนบ่กี่คน3-4คนช่วยกันนั่งแปลงนั่งหยังเอาไปถวายวัดช่วยกันทำช่วยกันนี่ก็เลยก็มาตั้งกันว่า เราจะเสริมจากที่วัดหั้นน่ะให้มาเป็น รายได้ของชุมชนหรือว่าของกลุ่มที่เราไปช่วยเปิ้นยะหั้นน่ะ ระหว่างที่ทำถวายวัดนั่นก็มี โครงการของ มหาลัยแม่ฟ้าหลวงเนาะเปิ้นเข้ามาสนับสนุนตัวเปิ้นส่งอาจารย์มาสอนตัวมาช่วยแปลง ตอนนั้นเราทำตุงใยกับก็โคมล้านนาเรานี่เนาะ อาจารย์เปิ้นก็จะสนับสนุนโครงการมาเรื่อยๆด้วยการที่ว่า เป็นงบ อุปกรณ์นี่เนาะเพราะว่าตอนนั้นเรายังบ่มีงบหยังไผมาช่วย คือส่วนมากก็ชาวบ้านพ้องคนที่ทำงานด้วยกันพ้องลงทุนกันเพื่อจะไปถวายวัดนี่นะจ๊ะเนาะจากถวายวัดมาเสร็จเราก็บ่ฮู้จะไปเฮ็ดจั่งใดก็เลยมาตั้งกลุ่มแหมตั้งกลุ่มก็ไปจดเป็นวิสาหกิจชุมชน ตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมาอาจารย์เปิ้นก็ยังสนับสนุนเรามาเรื่อยๆนะจ๊ะหลังจากนั้นมาเราก็มี อาจารย์จากมหาลัยเปิ้นก็มีโครงการ Thailand Biennale เจียงไฮ้เราเนาะ ตรงวิสาหกิจของเราเนี่ยได้ทำงานร่วมกับศิลปินเกาหลี เปิ้นก็ดีไซน์ออกแบบมาให้เราแล้วเราก็มาพยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบให้มันหลากหลายขึ้นจากธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นลักษณะที่สลับซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยเนาะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกิตดนัยสมบัติใหม่นะครับ เป็นคนในชุมชนบ้านแม่เปินหมู่14ตำบลแม่คำอำเภอแจ่มจังหวัดเชียงรายนะครับ แต่เดิมนี่ชุมชนเฮานี่เป็นชุมชนการเกษตรนะครับนอกจากจะทำการเกษตรแล้วยังเป็นชุมชนศิลปินนะครับทำงานศิลปะ ชุมชนเฮาเป็นชุมชนการเกษตร ซึ่งเป็นการเกษตรที่ ทำส่งออกสู่ ท้องตลาดในจังหวัดเชียงรายเนี่ย แล้วก็ในท้องตลาดเนี่ยก็ต้องการพืชพันธุ์หรือ ผักเนี่ยที่บ่มีตำหนิ มีความสวยงาม ใบสมบูรณ์ ซึ่งเป็นไปบ่ได้ที่ว่าจะปลูกโดยไร้สารเคมีแล้วแมลงจะบ่ตอมนะฮะ ก็เลยต้องใช้สารเคมีเนาะใช้สารเคมีไป หลังจากนั้น เมื่อปี2564นะครับก็มีการโครงการ โดยรองศาสตราจารย์ดร.พลวัฒน์ประภัสทองนะครับและคณะได้มาทำโครงการที่หมู่บ้านแม่คำซบเปินและก็หมู่บ้านแม่เปินนะครับ โครงการนี้ก็ช่วยส่งเสริม เกษตรปลอดภัยเนาะแล้วก็ช่างฝีมือพื้นถิ่นอาร์ติสพื้นถิ่นทำให้คนในหมู่บ้านนี้ฉุกคิดถึงการใช้สารเคมี แล้วก็ส่วนศิลปินเนี่ยก็ทำให้ พวกแม่ๆศิลปินแม่ๆที่ทำงานด้านศิลปะเนี่ย ได้รับรู้ถึงการทำงานหัตถกรรมเนาะงานหัตถศิลป์เช่นแปลงดอกไม้ทำสวยดอกไม้ทำบายศรีทำเครื่องสักการะล้านนาในแบบเอกลักษณ์ของบ้านเฮาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากที่โครงการเนี่ย นำมา มอบแก่ชุมชนแล้วก็มีการสืบทอดแม้จะสืบทอดมาได้ทั้งหมด แต่ก็ทำให้ชุมชนเนี่ยตระหนักถึงว่าควรจะเก็บมรดกทางวัฒนธรรมนี้ไว้
คือมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยให้ความสำคัญกับการ จัดการทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเพราะว่าเรื่องจากปณิธานในการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือว่าเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตผู้คนและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยก็ทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยได้ตั้งพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา พิพิธภัณฑ์ลุ่มน้ำโขงขึ้นมาแล้วก็ ขับเคลื่อนนะครับพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่การอนุรักษ์อย่างเดียวมันเป็นเรื่องการสร้างงานวิจัยเป็นงานวิชาการแล้วก็ขับเคลื่อน innovation ด้วยเพื่อสร้าง Creative แม่โขงขึ้นมานี่เป็นเป้าหมายของพิพิธภัณฑ์ที่ดำเนินการแล้วก็จะดำเนินการต่อไปเป้าหมายของพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นการพัฒนาเมืองนะครับเพื่อขับเคลื่อนเมืองต่างๆในลุ่มแม่น้ำโขงทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องเมืองเชียงรายนะครับการขับเคลื่อนเมืองเชียงรายเนี่ย สามารถที่จะไปสู่เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของ UNESCO ได้นะครับในปี 2566 นี้นะครับจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นหลักสำคัญเลยรวมถึงการจัดทำใบสมัครเมืองสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยก็เป็นคนดำเนินการนะครับ เพราะแต่ว่าก็เป็นข้อมูลจากมหาวิทยาลัยที่ทำการวิจัยขึ้นมานะครับในการดำเนินงานทั้งหมดเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเมืองสร้างสรรค์ของเมืองเชียงรายด้านการออกแบบแต่ทำไมเมืองเชียงรายเนี่ยถึงเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบทั้งที่ เป็นเมืองศิลปะ เมืองเชียงรายเนี่ยเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบเนี่ยก็คือเป็นเป้าหมายอีกอันหนึ่งของเมืองเชียงรายที่จะ ทำให้เมืองเชียงรายเนี่ยไปสู่เวทีนานาชาติได้ซึ่งมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยก็ขับเคลื่อนเรื่องนี้มายาวนานนะครับมีงานวิจัยที่สำคัญนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจาก กระทรวง การอุดมศึกษาวิจัยและนวัตกรรม จากหน่วยบริหารจัดการวิจัยเชิงพื้นที่หรือที่เรียกย่อๆว่าบพท.นะครับมหาวิทยาลัยได้ ทุนวิจัยเนี่ยอย่างต่อเนื่อง นะครับโดยขับเคลื่อนในพื้นที่แอ่งเชียงแสนซึ่งเป็นพื้นที่อารยธรรมสำคัญที่เชื่อมโยงลุ่มน้ำโขงทั้งหมดมหาวิทยาลัยเนี่ยมีแนวคิด ที่สำคัญได้ถูกพัฒนาขึ้นมาที่เป็นกรอบและก็เครื่องมือสำคัญนะครับ ที่เกิดขึ้นจากงานวิจัยนี้ด้วยแล้วก็ไปทดลองอยู่ในงานวิจัยเนี่ย นะครับเพื่อให้เห็นว่ามันสามารถทำจริงได้ที่เรียกว่า vernacular design หรือการออกแบบพื้นถิ่น นะการออกแบบพื้นถิ่นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็จากการวิจัยเนี่ยเราทำให้ แนวคิดเนี่ยมันแข็งแกร่งขึ้นนะครับต้องขอบคุณบพท.มากที่ให้ ทุนวิจัยของเราแล้วเราสามารถได้ทดลองเอาจาก lab เนี่ยสามารถที่จะเอาไป implement แล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาได้อย่างดีมากนะครับ vernacular design เนี่ย มันเป็นการออกแบบที่ไม่ใช่เป็นแบบการออกแบบอุตสาหกรรมมันเป็นการออกแบบเพื่อที่จะแก้ปัญหาชีวิตของผู้คนเองนะครับนะ ผู้คนเนี่ยต่างๆเนี่ยเป็นนักออกแบบอยู่แล้วนะครับแล้วก็การออกแบบเนี่ย เพื่อนักออกแบบออกมาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอย่างดีแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะ จัดจำหน่ายให้กับคนอื่นได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็น รายได้สำคัญ
ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะทางมหาวิทยาลัย แม่ฟ้าหลวงที่มาสนับสนุนวิสาหกิจของชุมชนของเรา อย่างใดก็ขอขอบคุณทางมหาลัยจะนักนะเจ้าขอบคุณจะนักเจ้า
ผมก็ขอขอบคุณโครงการนะครับของบพท.ปี64และก็มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ ที่ได้มานำโครงการนี้สู่ชุมชนแม่คำสบเปิน ได้ตระหนักถึงคุณค่าทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์พื้นถิ่นของเรานะครับเพื่อดำรงอยู่ เพื่อเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ทำให้ มีการพัฒนาเพิ่มต่อไปในวันข้างหน้าครับ ขอบคุณครับ
โครงการวิจัยทุนทางวัฒนธรรมรวมทั้ง3ปีเนี่ยสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจจำนวน 3.52 เท่าซึ่งถ้านับเป็นผลเป็นรายได้ทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยเท่ากับ 25 ล้านบาทและจะเพิ่มขึ้นภายใน 3 ปีเนี่ยภายในเป็นจำนวนเงิน 50 ล้านบาทสร้างวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาได้ 3 วิสาหกิจในโครงการวิจัยแล้วก็จะเพิ่มเป็น 5 วิสาหกิจชุมชน อีกในภายในอีก 3 ปีนะครับโครงการวิจัยเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนนะครับเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นข้อมูลเพื่อขับเคลื่อนเมืองเชียงรายนำไปสู่เครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของ UNESCO รวมไปถึงอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงซึ่งมันเป็นเครือข่ายสำคัญและเป็นเป้าหมายสำคัญของมหาวิทยาลัยที่จะขับเคลื่อนความยั่งยืนในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณหน่วยบริหารจัดการทุน และการพัฒนาเชิงพื้นที่หรือบพท.ที่ให้ทุนสนับสนุน การรื้อฟื้นทุนทางวัฒนธรรม แล้วก็ ทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยสามารถขับเคลื่อน ทุนทางวัฒนธรรมเชิงพื้นที่ได้อย่างดียิ่งนะครับและตลอดมาตั้งแต่ปี 2564 แล้วก็ขอบพระคุณผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับที่ให้คำข้อเสนอแนะนะครับและในการขับเคลื่อนทุนแล้วก็พัฒนาทุนต่อไปพัฒนาโครงการวิจัยจนประสบความสำเร็จครับ แต่ทีนี้ที่จะไม่ขอบคุณได้เลยก็คือมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงขอบคุณ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้การสนับสนุนภารกิจด้านทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมถือว่าเป็นภารกิจหลักแล้วก็สามารถที่จะสร้างความ แตกต่างนะครับให้เห็นว่า ทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยไม่ได้แค่การอนุรักษ์เพียงอย่างเดียวสามารถต่อยอดและสร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจให้กับ ชุมชนเชิงพื้นที่ได้ทำให้งานวัฒนธรรมเนี่ยก้าวไปสู่ข้างหน้าไปสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้ ซึ่งมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเนี่ยให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีแล้วก็ให้แนวทางให้งบประมาณแล้วก็การสนับสนุนบุคลากรในการทำงาน ตลอดมาขอบพระคุณครับ